ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบอันดับพระเนื้อผงของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทย ที่มีราคาเช่าหาเปลี่ยนมือค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องของเมืองไทย จะด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่และความศักดิ์สิทธิ์ อันเนื่องจากอิทธิปาฏิหาริย์ ประสบการณ์ผู้ที่บูชาต่างก็เห็นและสัมผัสได้ และด้วยจำนวนที่สร้างที่มีน้อยและหายาก จึงทำให้พระเนื้อผงรุ่นนิยมดังกล่าว จึงมีราคาเช่าหาที่แพงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องต่อไปในอนาคต พระเนื้อผงคือพระเครื่องที่สร้างจากผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์เช่น ผงพระกู่เก่าผงวิเศษ ว่าน ผสมกับสารประสานเช่นน้ำมันยาง ลักษณะเป็นเนื้อร่วนหรือแข็งเล็กน้อยแตกต่างจากเนื้อโลหะหรือเนื้อดินเผา หวังว่ารายการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้นักสะสมรุ่นใหม่ได้เข้าใจและรู้จักที่ไปที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และนี่ก็คือสิบอันดับพระเนื้อผงของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทย ในชุดที่หนึ่ง อันดับที่สิบ พระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารกรุงเทพมหานคร หลวงปู่ภูนับเป็นศิษย์ใกล้ชิด กับท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตอีกรูปหนึ่งเมื่อครั้งที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจัดสร้างพระเครื่องที่วัดบางขุนพรหมก็ได้มาพักอยู่กับหลวงปู่ภูและได้สร้างพระศรีอริยเมตไตรพระหลวงพ่อโตไว้ที่วัดอินแห่งนี้โดยมีหลวงปู่ภูเป็นกำลังสำคัญแต่สร้างได้เพียงครึ่งองค์ สมเด็จท่านก็มรณภาพลง พระเครื่องที่หลวงปู่ภูสร้างนั้นเข้าใจว่าสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามเรื่อยมาโดยวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อหาปัจจัยบูรณะปฏิสังขรณ์หลวงพ่อโตวัดอินทร์ซึ่งยังไม่สมบูรณ์ จนแล้วเสร็จ พระเครื่องของหลวงปู่ภูลักษณะเป็นพระเนื้อผงรูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักแบบพระสมเด็จ ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนับเป็นพระที่ได้รับความนิยมกันอย่างกว้างขวางในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องเช่นกันประการสำคัญหลวงปู่ภูท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดรูปหนึ่งของท่านเจ้าประคุณสมเด็จอีกด้วยจึงได้รับความเมตตาถ่ายทอดเคล็ดวิชาต่างๆส่งผลให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้างล้วนทรงคุณพิเศษเช่นเช่นเดียวกันกับพระสมเด็จ ของท่านพระอาจารย์เนื้อหามวลสารในการสร้างพระสมเด็จของหลวงปู่ภูนั้นท่านได้นำมวลสารผงวิเศษห้าประการของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตมาเป็นส่วนผสมในการสร้างด้วย ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จ ของหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เก้า พระกุวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยาราม กรุงเทพมหานคร วัดท้ายตลาดเป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ใต้พระราชวังเดิม ปากคลองบางกอกใหญ่ฝั่งเหนือ ในแผ่นดินพระเจ้ากรุงธนบุรี วัดนี้อยู่ในเขตพระราชฐานจึงไม่มีพระมาจำพรรษา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้พระมหาศรีวัดราชสิทธิ์ เป็นพระเทพโมลีแล้วให้มาครองที่วัดนี้ ต่อมาจึงได้เลื่อนเป็นพระ พุทธโฆษาจารย์ ต่อมาในรัชกาลที่สองทรงเปลี่ยนนามพระอารามเป็นวัดพุทธไทยสวรรยาวาส ถึงแผ่นดินรัชกาลที่สามทรงโปรดให้ปฏิสังขรณ์พระอาราม พร้อมกับพระเครื่องอื่นๆอีกและทรงเปลี่ยนนามเป็นวัดโมลีโลกยารามมาจนถึงปัจจุบัน การตึกตุของวัดท้ายตลาดนั้นเริ่มจากคนร้ายลักลอบ เจาะกุเจดีย์ลายมานานแล้วและทางวัดก็ได้ซ่อมแซมอยู่เสมอ ครั้นต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ข่าวกรณีพิพาทอินโดจีนกับฝรั่งเศส ทางกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือขอพระเครื่องมาที่วัดโมลีโลกยารามเพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหารและตำรวจที่ไปร่วมรบ พระเครื่องของกูวัดท้ายตลาดเป็นพระที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง มีราคาไม่แพงมากนัก ประสบการณ์สูง นักนิยมสะสมชอบด้วยเหตุผลสี่ประการก็คือ หนึ่ง เชื่อมั่นว่าผู้สร้าง พระเครื่องชุดนี้เจตนาในการสร้างดี สอง สันนิษฐานว่าพระกูวัดท้ายตลาดออกแบบโดยช่างหลวง สาม มีผงใบลานกับผงพุทธคุณเก่าแก่มากมาย สี่ เนื่องจากวัดท้ายตลาดเป็นพระอารามหลวง จึงมีการจัดสร้างพระเครื่อง จัดพิธีพุทธาภิเษก ก่อนบรรจุลงกุ แน่นอนว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการและครบถ้วนตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมา เพราะแต่ละพิมพ์มีความงดงามและมีมากพิมพ์ วงการพระเครื่องกล่าวว่ามีมากกว่า ห้าสิบ พิมพ์เลยทีเดียว ส่วนราคาเช่าหาของพระกูวัดท้ายตลาด หรือวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่แปด พระสมเด็จปิลันทน์วัดระฆัง กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จปิลันทน์วัดระฆังโฆสิตารามสันนิษฐานว่ามีการสร้างขึ้นไว้เมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด โดยผู้สร้างคือสมเด็จพุทธาจารย์หม่อมเจ้าทัตเสนีวงศ์ท่านเป็นพระรถในกรมหลวงเสนีบริรักษ์ พระองค์เจ้าแดงในกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังประสูติเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ สมัยสมเด็จพุทธเลิศล่านภาลัย รัชกาลที่สองการเรียกชื่อพระปิลันนำหน้าชื่อ พระว่าสมเด็จก็เพราะว่าผู้สร้างมียศศักดิ์สูงถึงขั้นสมเด็จและคำว่าปิลันก็หมายถึงชื่อเดิมของท่านที่ชื่อว่า พระพุทธบาทปิลันเมื่อครั้งท่านได้สร้างพระเครื่องขึ้นมาทำให้ชาวบ้านทั่วไปเรียกและขนานนามพระที่ท่านสร้าง นั้นว่าพระสมเด็จปิลันตามชื่อเดิมของท่านและเรียกกันเรื่อยๆมาจนทุกวันนี้ซึ่งที่จริงแล้วพระพุทธบาทปิลันนั้น ท่านก็เป็นศิษย์เอกของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเช่นกัน พระสมเด็จปิลันมีการสร้างไว้มากมายหลายพิมพ์ทรงสีของเนื้อพระออกสีเขียวอมดำอมเทา หรือเนื้อผงสีออกขาวเหลืองก็มีมีทั้งที่บรรจุกุและไม่ลงกรุองค์พระมีที่ลงกุส่วนใหญ่จะมีคราบไขปกคลุมทั่วองค์พระจับอยู่เป็นชั้นๆ บางจุดก็มีไขเกาะหนาเป็นก้อนนูนเด่นลักษณะแข็งมันเหนียวเหนอะคล้ายกับไขวัวดูแล้วมีเสน่ห์เข้มแข็งน่าใช้พระสมเด็จปิลันเท่าที่พบมีด้วยกันประมาณยี่สิบพิมพ์มีลักษณะแบ่งเป็นสองแบบคือแบบที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมและรูปทรงที่มีลักษณะโค้งคล้ายกับพระซุ้มกอกำแพงเพชรด้านพุทธคุณเชื่อว่าเฉกเช่นเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งมีพุทธคุณดีครบด้านไม่ว่าจะเป็นทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมและโภคทรัพย์ดีเยี่ยมที่สุด ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จปิลันวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระกรุวัดเงินคลองเตยกรุงเทพมหานคร วัดเงินนั้นเคยเป็นอารามที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือการท่าเรือแห่งประเทศไทยซึ่งในสมัยโบราณเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ คือเมืองพระประแดงในบริเวณนี้มีวัดเก่าถึงสามวัดด้วยกันก็คือ หนึ่ง วัดหน้าพระธาตุ สอง วัดเงินหรือวัดหิรัญศิวารี สาม วัดทองล่างหรือวัดโพทอง ในยุคสมัยปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบรัฐบาลในขณะนั้นเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างการท่าเรือแห่งประเทศไทยจึงมีการทำผาติกรรมย้ายวัดทั้งสามอารามมีการรวมวัดหน้าพระธาตุกับวัดโพธิ์ทองเป็นวัดธาตุทองส่วนวัดเงินนั้นหายไปจากความรับรู้ สำหรับการพบพระกุวัดเงินนั้นเนื่องจากมีการเวนคืนที่ดินแล้วจึงรื้อถอนสิ่งก่อสร้างต่างๆในวัดทั้งสาม พอรื้อถอนที่วัดเงินปรากฏว่าพบพระเนื้อผงบรรจุอยู่ในพระเจดีย์หลายๆองค์และมีมากมายหลายแบบหลายพิมพ์ทรงแรกเริ่มเดิมทีพระกุวัดเงินที่ค้นพบมีสะสมราคาเช่าซื้อกันถูกเอามากๆเรียกกันว่าซื้อกันทีละปี๊บ กันเลยทีเดียวจนมาถึงช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง ในยามศึกสงครามผู้คนต่างก็อาศัยพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและสร้างขวัญกำลังใจ ปรากฏว่าผู้ที่แขวนหรือสักการะพระกุวัดเงินคลองเตยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงใดก็ได้ประจักษ์ในพุทธคุณเป็นที่ปรากฏทั้งสิ้นความนิยมจึงเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวางสะสมราคาก็สูงขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนราคาเช่าหาของพระกุวัดเงินคลองเตยกรุงเทพมหานครนั้น ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระวัดรังษีสุทธาวาสกรุงเทพมหานคร มีพระนิพนธ์ที่กล่าวถึงของดีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ว่า ผู้ใดมีพระวัดรังสีผู้นั้นชีวีไม่วางวาย เป็นคำบรรยายถึงพุทธคุณของพระผงวัดรังสีได้อย่างลึกซึ้งในอดีต พระผงวัดรังสีเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมากกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง จนมีคำกล่าวในยุคนั้นว่าเอาพระสมเด็จวัดระฆังมาแลกก็ไม่ยอม พระผงวัดรังสีถือได้ว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องที่หายากหาคู่เทียบได้ในสมัยนั้นจบจนปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเป็นพระเครื่องล้ำค่าที่หาชมได้ยากมาก การสร้างพระผงวัดรังสีนั้นสันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างขึ้นในราวปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า จากเอกสารการโปรดเกล้าให้วัดรังสีสุทธาวาสขึ้นกับวัดบวรนิเวศวิหารในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นหลักฐานปรากฏชัดว่า ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระธรรมจิตติ หรือพระอาจารย์แจ้งท่านเป็นเจ้าวาดวัดรังสีสุทธาวาสอยู่แล้ว วัดรังสีสุทธาวาสเป็นวัดโบราณ ข้อน่าสังเกตประการหนึ่งก็คือกรรมวิธีการปิดทองของพระวัดรังสีจะแตกต่างจากพระสมเด็จวัดระฆังของท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต ซึ่งจะนำองค์พระจุ่มลักก่อนแล้วจึงปิดด้วยทองคำเปลว แต่สำหรับพระวัดรังสีของท่านเจ้าประคุณกิตตินั้นไม่มีการจุ่มลัก ท่านเจ้าคุณจะใช้ทองคำเปลวปิดลงบนแม่พิมพ์ก่อนแล้วจึงกดพิมพ์ เมื่อถอดพระออกทองคำเปลวก็จะติดบนองค์พระ กรรมวิธีดังกล่าวนี้จึงทำให้ทองคำเปลวติดไม่แน่นนัก เมื่อผ่านกาลเวลายาวนานจนถึงปัจจุบันเป็นร้อยปี องค์พระจึงมีทองคำเปลวติดอยู่บ้างและหลุดออกไปบ้าง พระวัดรังสีมีเนื้อผงขาว มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็ก มีทั้งชนิดที่ปิดทองและไม่ปิดทอง ส่วนราคาเช่าหาของพระวัดรังสีสุทธาวาสกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระวัดพลับหรือวัดราชสิทธาราม บางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วัดพลับหรือวัดราชสิทธารามเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ฝั่งธนบุรี และเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดหนึ่งที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยเป็นแหล่งกำเนิดพระเนื้อผงยอดนิยมที่เรียกขานกันในนามพระวัดพลับ อมตะพระกูเก่าที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี สูงกว่าพระสมเด็จวัดระฆังและวัดบางขุนพรหมเสียอีก ถึงแม้ลักษณะองค์พระจะดูง่ายๆ ไม่มีรายละเอียดมากนัก แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้มากมาย ทำให้พระวัดพลับได้รับความนิยมอย่างสูง ปัจจุบันแทบจะหาดูหาเช่าของแท้ยากเอามากๆ พระวัดพลับแตกกุเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านเจ้าอาวาสวัดพลับ ทำการเปิดกรุพระเจดีย์อย่างเป็นทางการ ปรากฏว่ามีโพรงใหญ่อยู่กลางพระเจดีย์และพบพระวัดพลับเป็นจำนวนมาก และยังพบพระสมเด็จอรหังอีกจำนวนหนึ่งด้วย มีทั้งพิมพ์สามชั้นและพิมพ์ฐานคู่ ซึ่งพระสมเด็จอรหังนั้น สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเป็นผู้สร้าง ซึ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จเคยเป็นเจ้าวาดวัดพลับมาก่อน ประกอบกับวัดพลับเป็นพระเนื้อผงสีขาว และมีส่วนผสมคล้ายคลึงกับพระสมเด็จอรหังมาก จึงสันนิษฐานได้ว่าพระวัดพลับน่าจะสร้างโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เจ้าตำรับพระผงเช่นกัน พระวัดพลับดังกล่าวได้แตกกลุ่ออกมามากมาย มีจำนวนพิมพ์ที่แตกต่างกันทั้งหมดแปดพิมพ์ พระวัดพลับเป็นพระที่เชื่อได้ในด้านพุทธคุณเยี่ยมมากทางด้านคงกระพันชาตรี และยังดีทางด้านแคล้วคลาดอีกด้วย ส่วนราคาเช่าหาของพระวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระสมเด็จอรหังสมเด็จพระญาณสังฆราชญาณสังวร สุขไก่เถื่อนวัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จอรหังที่จะกล่าวถึงนั้นเป็นพระที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนแห่งวัดมหาธาตุกรุงเทพซึ่งเป็นพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมและมีชื่อเสียงสูงสุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาไทย พระสมเด็จอรหังซึ่งสร้างตอนท่านเป็นสมภารวัดพลับ เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา ครั้งได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สร้างเสร็จก็นำไปบรรจุองค์พระเจดีย์ ตอนที่เสด็จประทับรับฐานาณวัดมหาธาตุเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสาม ลักษณะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณส่วนผสมปูนเปลือกหอย รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าเป็นองค์พระปฏิมาประทับนั่งปางสมาธิเหนือฐานสามชั้นด้านหลังมีทั้งที่เป็นลายมือจานและรอยปั๊มแบบโต๊ะกัง อักขระภาษาบาลีอ่านว่าอรหังตามแนวขวางองค์พระมีทั้งที่มอบให้ผู้ที่มาร่วมงานฉลองการสถาปนา ซึ่งมีการค้นพบทั้งที่พระเจดีย์ ที่นำไปบรรจุกุที่วัดมหาธาตุและพระเจดีย์วัดสร้อยทองมีพิมพ์พระที่นิยมเป็นมาตรฐานห้าพิมพ์คือหนึ่งพิมพ์สังกติเข่าตรงสองพิมพ์ฐานคู่เข่าโค้งสามพิมพ์เกตอู่หรือพิมพ์เปลวเพลิงสี่พิมพ์โต๊ะกัง ห้าพิมพ์เล็กเนื้อพระแยกได้เป็น สามแบบคือหนึ่งเนื้อผงสีขาวละเอียดแน่นแกร่ง สองเนื้อหยาบมีเม็ดกรวดทรายผสมเกสรดอกไม้สามเนื้อปูนผสมแห้ง ทั้งหมดเรียกว่าพระสมเด็จอรหังตามบรกะด้านหลังองค์พระทุกองค์พุทธคุณเด่นในด้านญาณสมาธิปัญญา เมตตามหานิยมคุ้มครองป้องกันภัย ส่งเสริมจิตให้สงบและอารมณ์ได้ไวเชื่อว่ามีพลังอรหันต์ตามในของคำว่าอรหัง ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จอรหัง สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสุขไก่เถื่อนวัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สาม พระสมเด็จวัดเกศไชโยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดไชโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง พระสมเด็จวัดเกศไชโยเป็นหนึ่งในพระสมเด็จที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้ ซึ่งอีกสองนั้นประกอบด้วยพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม โดยมีประวัติความเป็นมาและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจมาก พระสมเด็จวัดเกศไชโยสร้างขึ้นโดยสมเด็จ โตพรหมรังสีช่วงบั้นปลายชีวิตของท่าน ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันสี่ร้อยสิบห้า ท่านนำพระไปบรรจุ ไว้ในองค์พระเจดีย์ที่วัดเกศไชโย ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่านในจังหวัดอ่างทอง การสร้างพระครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพุทธบูชาและแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธารวมถึงบรรจุไว้ในกรุ ลักษณะเด่นของวัดสมเด็จ วัดเกศไชโยแตกต่างจากพระวัดระฆังและบางขุนพรหมที่มีฐานสามชั้น ส่วนสมเด็จวัดเกศไชโยมีฐานเจ็ดชั้น เรียกว่าพระเจ็ดชั้น ถือเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุด ส่วนพิมพ์อื่นๆก็มีเช่น พิมพ์ฐานห้าชั้น และพิมพ์อกล่อง อกตัน พระมีขนาดใหญ่กว่าพระสมเด็จรุ่นอื่นเล็กน้อย เนื้อพระจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณเช่นเดียวกันกับสมเด็จทั่วไป มีผิวลักษณะหยาบหรือร่วนกว่าพระวัดระฆัง มักมีรอยปรากฏของเม็ดมวลสารขนาดเล็ก เนื้อขาวนวลหรืออมเขียวอ่อนขึ้นอยู่กับสภาพและการเก็บรักษา พิมพ์นิยมของพระสมเด็จวัดเกศไชโยก็คือพิมพ์เจ็ดชั้นจะนิยมสุด พระสมเด็จเกศไชโยมีพุทธคุณไม่ต่างจากพระสมเด็จอื่นๆของสมเด็จโต คือด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันเสริมอำนาจบารมีและความเจริญในชีวิต ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จวัดเกศไชโย สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สอง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดใหม่อมตารส กรุงเทพมหานคร วัดบางขุนพรหมที่เป็นถิ่นกำเนิดของสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในปลายสมัยกรุงธนบุรี เดิมมีชื่อเรียกว่า วัดวรามตาราม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอมตรสหรือวัดอมตรส แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระเครื่องสายเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆัง และเชื่อกันว่าสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเช่นกัน โดยนำพระไปบรรจุไว้ในกู่วัดใหม่อมตรส หรือวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยมีการเปิดกู่พระที่บรรจุอยู่ใน องค์พระเจดีย์ที่วัดใหม่อมตรส พระที่พบนั้นมีทั้งพระที่สมบูรณ์และพระที่แตกหัก จากการถูกน้ำซึมและความชื้นในกุ วัสดุที่ใช้สร้างและพิมพ์ก็ใกล้เคียงกันกับพระสมเด็จวัดระฆัง ลักษณะผิวองค์พระจะมีรอยปูไตและรอยคราบกุเป็นเอกลักษณ์ของพระกุเก่า มักมีรอยดินกุสีออกน้ำตาลเข้มหรือดำปรากฏอยู่ตามผิว พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมีหลายพิมพ์เช่นเดียวกันกับวัดระฆัง แต่ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในรายละเอียด และแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักคือ พิมพ์ที่พบในกรุตอนเปิดกรุปี สองพันห้าร้อย และพิมพ์นอกกรุคือพระที่ยังไม่ได้บรรจุกรุแต่เป็นยุคเดียวกัน สภาพโดยรวมคล้ายกับพิมพ์ในกรุแต่ไม่มีคราบกรุและผิวพระจะเรียบกว่า พุทธคุณเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังคือเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันเสริมอำนาจบารมีและความเจริญในชีวิต ส่วนราคาเช่าหา ของพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดใหม่อมตรสกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จวัดระฆังเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีชื่อเสียง และได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องของเมืองไทย ถือเป็นสุดยอดพระเครื่องอันดับหนึ่งในพระเครื่องเบญจภาคี ที่นักสะสมและผู้ศรัทธาให้ความเคารพบูชาอย่างสูง พระสมเด็จวัดระฆังสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ในช่วงรัชกาลที่สี่ถึงต้นรัชกาลที่ห้า ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า พระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระเครื่องที่มีพุทธศิลป์เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางสมาธิบนฐานสามชั้น มีซุ้มประภามณฑล และมีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและเสริมบารมี พระสมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์เช่นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซงและพิมพ์ปกโพ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆังมีจุดประสงค์เพื่อแจกจ่ายเป็นพุทธบูชา และเป็นเครื่องรางของขลังให้ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา วัสดุที่สร้างผสมจากว่าน สมุนไพร ดินผสมผงพุทธคุณ เปลือกหอย ข้าวสุก และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ในยุคแรกก็อยู่ที่ราคาหลักล้านขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ สภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือสิบอันดับพระเนื้อผง ของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทย ในชุดที่หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในชุดที่สอง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ